ก็จะมาตำนี้นะทุกคนตำนี้เส้นหอยนอตตุงมีผักกาดแล้วก็ผักกาดซ้อมเพื่อตำให้ต้องลวกเนาะนี่น้องเคลลี่กัน จะตัง้งงานไว้ลนแล้วเนะขาไปลวกนี่เนาะดกเขาจะเล่นก่อนนะทุกคนานาเไือลนจะนำพักไปล่างเนาะนี่น้องแครีเอาพักลงไปลวกไหมนะทุกคน เป็นลาอะจะแบงห่เาเมะเขือห่าหน่ยกะเทียมเกลือแล้เกลือเราก็เปนวเนาะใส่ตรตาลเนาะ ยากที่นองเคลลี่ตำเรกแล้วเนาะน้ะนองเคลลี่จะใส่กับปีเนาะแคนมันนาวนะส่ปดงนั้นประเดงนมเนคลลีนล่นีน่เลยมีทุกคน เลยใช้มดเลยหมดคนหน่อตามเดีวกับเสืเสืนใส่ทุกคนเออ อ็เลยค่ะ เรวเนาะน้องเชลรี่จะใช้เนาะใส่เนาะข้นไหนมันเข้ากันเนาะแซมมาทุกคนไใส่จานดน้วยทุนนกคน แค่แซ่จามิเกียวห่อย้วทุกคนแล้วจะเอาไปหันแมนมกินกันเลยนะทุกคนไม่แสบไม่แสบเนาะสวัสดีทุกคนเนาะอืมวันนี้จะมากินมือของดอกแครีนะทุกคนเนาะแครีตำมีมาซื้อกินนะทุกคนทีนี่มันแครีตำมี Aki khi cà sĩ tin ba tin ba tin? Ay, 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 ay. Một pha chuốc, pha chuốc, pha chuốc. Mhm. Mhm. น,น้องชิบุญเพชฌ์นะนนนทุกคนใสแดกขนมนะทุกคนแม่น้องแครีเพื่อนไปกินทุกคนน้องน้องอาทิตย์กินก้อนน้องช่ใงฤดูแรกน้องหาไปแล้วหากินน้ำทุกคน ลองขีนม,มือเอยเพลินเนาะจะเสียขนมอีกแล้วเนาะมาเนาะกินกนะขนมกินนมนะ้กินนมเน้อนมนมเน้นมนมเนะ้อนะเสียหลายกัดมือเอะเพลนเนาโเน้อลองขีนม,มือแครี่เนาะทุกคนเนาะพี่เสียหรือพิ่เสียต <c oughs> าเยอะเลยเนะ้อยอดตาเนะ้อ เฮ้ยเดี๋ยวกินจานเสียบอ่ะเสียทุกคนนะว่ามันไงเนาะสีมือแคร่แซนะ่บเนาะอร่อยนะทุกคนมีพักกันจองนะทุกคนอนะ่ะพักกานเนาะแคร่เฮดเองอนะ่ะ น้องเคลเลี่ชอบหลายจะมาหอ,อยเหรอมาบุญบายก็เม็ดป่ายแล้วนะทุกคนอ่ะอาทิตย์จบดืกนะผมและเพื่นไปเห็ดธรารกิจนะทุกคน๋ยกจ้างคงเฮียนมาตอนสวยนะทุกคนอ่ะน้องเคลลี่จะเอามานำ <c oughs> อ่ะเฟรนด์ไฮนะ่ะไฮพิมนำได้แล้วยีกันแซ่หอยอยีรักนะทุกคนอนะ่ะหอยเซอรี่นะแซบกับของตามบาัวบัวอย่างเลย์แซบอะ่ะแบบ หน่าสิบ้องต่อมั้ยอตแชบมั้ยช็บชปมั้ยช็บแชช็อตแบปปากกินได้อืมแชบสุดยอดเยตาหันมาให้ก็ได้มาตนี้ น้องวันนี้แม่ป่ากิจกรรมเลยลูกอ๋ออ๋ขาป่าเอ้ยเนี้ยมน้ยมเนียมน้าที่ก็อยากกินอยู่นน้าทุกคนน,น,น่ะเผ็ดเนาะจะเป็นเผ็ดเนาะกินกุ้งไรกินในป่าจูพักการเหลาตอนเดียวนะ่ะให้กินน้ำเลยทุกคนน่ะเสียขนมนี้เลยมันเนี่ย นอนที่ไม่ยืนอเลยอะไรเสียขนมตลอดนอนก <c oughs> ำเสียขนมเนาะเนี่นอ,อะปอกปล่ขนมปล่าแล้วปอกปล่าไหมปอกปล่า,าน,น,นี่เอ๊งนี่เอ๊ะอืมคาดจกงขนมเนาะอืมอยากเยำปอ ให้แซบอเทุกคนอะพ่อเป็นไม่ค่าน้อยเยย่น่อแคเล่นะไม่ค่าขายค่ะแม่ เอาก็เอือ้นเขาไ่ื่อน่ะเซ็ต <c oughs> นั้งทุกคนมันกิน,นตำมีมันกินขนมอ,อา้ากินขนม้อ,เอาเนาะอาทิตยั่ แบ่บหลายอยู่ดูซันยังไดใส่น้อต,ตม้มผัดกะผักกา้กกาวกระหอยกระเส้นจกินซ้าหอป,ป่ใช่ปีแ เราอวนมากคนคว้ามาอวนเมาอวนมาทุกคนอ่ะพอคนมากลับจากภารกิจมาเนาะเไฟเนี่ย

วย่ะอลูกเขากินน้ำกันนะทุนะเดมตัวเบิ่น้อนอาทิตย์กัาไัเ้ยกินบอเจ้านี่แสบยู่บอกสบยู่เออมีน้อมาเกินน้ำเยแบกเนอบบอสกำส้มเนาะ ทำมีแค่บบ้าบทำมีนหมทำยุเสียบยอะน่ทุกคนะ คนอะกินมดเกี <Okay. S 1> ่ยงแซะแล้วเนาะพอน้องแคลรี่กับแคลรี i̇şte. ่เน่ะชุดกลมเกงนลยกิจบพอคนเพื่อท mm ี่หิวเข่าแห้งอะกินตำส้มเราไปกินเข่าอีกเนาะเวลาคลิปเลยทุกเอนะสำหรับคลิปกินตำส้มเนาะหรือว่าตำมีของน้องแคลรี่มืนอวาเนาะแซบลายเพราะไม่พี่น้อง แชร์ไปกับแล้วก็เพจได้เนาะใส่เพคนว่าใส่มาเพจหาหน่วยทุกคนโอเคเนาะทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะน้องแคลรี่จะได้ขอตัวลาไปก่อนเนาะไปเจอกันไหมในคลิปหน้าว่าจะเป็นคลิปอะไรยืใส่เนาะก็ไปติดตามอักส้มให้แม่น้องแคลรี่เด้อเดฮ่าถูกเนาะขอบใจเนาะบ๊ายบาย